สวัสดีนะครับผม มาพบกับช่องสมคิดนาดอนนะครับ ก็ จากเมื่อวานนะครับที่วาล์วขาด ตอนนี้ ก็ได้ประกอบเข้าไปแล้วนะครับ เดี๋ยวก็เหลือมาฟังเสียงนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ สำนักวิสาทนะครับสติกเกอร์สวยๆนะครับ ตัวนี้เป็นจันมาร้อยยี่นะครับแปลงเป็นร้อยห้าสิบนะครับ มีวาล์วโตนะครับ จากคลิปที่แล้วนะครับ ขาดนะครับเรียบร้อยเลย เดี๋ยวผมจะมาติดไปฟังเสียงนะครับว่า มันจะเป็นแบบไหนนะครับ นะครับ ตอนนี้เปลี่ยน ตัววาล์วใหม่แล้วนะครับ อ่าเป็นของคูบูต้าเป็นแบบเป็นจานรีเทนเนอร์คูบูต้านะครับแล้วก็ประกับวาล์วนะครับ เป็นของคูบูต้าทั้งหมดนะครับ อ่านี่นะครับ แล้วก็วาล์ว อ่านี่นะครับวาล์วใหม่ทั้งคู่นะครับ วาล์วทีดีนะครับ ก็จากที่ขาดเมื่อวานนะครับ ถือว่าโชคดีมากนะครับขาดแค่ขาดตัวไอเสียนะครับแต่เป็นไอดีนะเป็นงานเลยนะครับ เพราะว่าไอเสียขาดนี่มันจะไม่ดูดเข้าเครื่องนะครับมันจะดันออกอย่างเดียวนะครับแต่ถ้าไอดีนี่เรียบร้อยเลยนะครับ ผังยันก้านแน่นอนเลยนะครับ เพราะว่าผมจะบอกอยู่เรื่อยนะครับว่า ต้องเปลี่ยนไปใช้ของ คูโบต้านะครับ เพราะว่าร่องประกับมันจะตื้นนะครับอ่ามันจะไม่ค่อยขาดเหมือนร่องประกับยันมานะครับ เดี๋ยวไปดูตอนประกอบนะครับ
ติดไว้แล้วก็ไปนั่งกินข้าว
อ่าตอนนี้ถ่ายน้ำมันออกแล้วทางหนู
อ่า
มันเป็นไงอ่ะ
ติดแล้วก็ไปถ่ายแล้วก็ไปนั่งกินข้าวกันแล้วก็มาพอดีเขาก็เครื่องก็ขยื่นมาถึงนี่ ติดเร่งไว้ตันเลยไหมอ่ะ
เหมือนจะหลวมนะเนี่ยควันขาวตลอดเลยในเครื่องนั้นไอ้เนี่ยโอ้โหแสบหูแสบตา
เออ
ใช่พี่
เออ
จริง
หลวม
หลวม
ไอ้หนูมันจะมีแรงอัดไหมเนี่ยขับ <laughs> ควันมันขาวเนี่ย
<laughs> เอ้นี่มันจะยกยากหน่อยนะเนี่ยวาล์วนะ ตอนเรายกอะเพราะงั้นเราถ้ามันยกไม่ได้เราก็โยกเนี่ย ถอยหน้าถอยหลังเนี่ยเดี๋ยวมันจะขึ้นมันเอง เพราะว่าผมใส่ไอ้ตัวครอบไปนั่นไว้ไง การเกือกม้ากระเด็นหลุด
โยกแล้วก็โยกอันนี้พี่
อ่า พอมันยกปุ๊บมันจะติด โยกหน่อยให้วาล์วมันเข้าจับตัวนี้มันจะขึ้นเลย โอ้ <coughs>
พอได้
โอ้โหจะใส่ได้ไหมกิฟหน่อยจังหนู
กิ๊บมันทำไมที่ของวะ
รุ่นใหม่พี่ แต่ไม่ได้ต้องใส่พี่ไม่หลุดหรอมั้ง
อุ้ยอุ้ยแหมแล้วสู้เจ้าของนี่เหรอ
อ่ะมีเพื่อนๆถามมานะครับ จูนน้ำมันนะครับ อาร์ ที นี่นะครับ ตรงฝาข้างนะครับจะเป็นน็อตเบอร์สิบเจ็ดนะครับ นี่คลาย อ่าเดี๋ยว
ได้พี่
อ่ะนี่นะครับ ขันออกนะครับ อ่ะ ขันออกครับแกนในนี่มันจะหมุนได้นะครับ อ่าหมุนอันนี้อันนี้หมุนหมุนหมุนซ้ายนี่คือ มันมันจะทำให้ปั๊มแก่นะครับอ่า คุยกันง่ายๆนะครับคือมันจะ ควันควันมันจะเยอะ อ่าแต่เราหมุนหมุนเข้านี่ควันมันจะน้อยนะครับ หมุนเข้าเราก็ล็อก เราจูนดูนะครับเราก็ลองเร่งดูนะครับว่า ควันจะเอาควันประมาณไหนอ่าอย่าให้มันเยอะเกินนะครับ พอพอได้ที่ปุ๊บเราก็ล็อกตัวเมีย
ถ้าแดดแรงๆก็
โอ้ อืม
ถ้าแดดแรงๆก็คลายออกครับ
อ่าอยากได้แรงก็คลายออก
ไม่ใช่แดดแรงๆก็คลายออก
อ่า
มันจะล่ม
อ่า
ปัดที่เยอะเหรอ
ถ้าแดดแรงๆเราก็คลายออก
โอ้โหเมื่อกี้บีสิบก็ได้ ตอนแรกตอนแรกเป็นเป็นบีสิบเออมันก็เร่งดีด้วยบีสิบอ่ะ
อันนี้ก็ดีกว่าเดิม
เติมหัวเชื้อมาด้วย
โอ้
เปลี่ยนน้ำมันแล้วลูกออกมาดูลูกแล้ว
จ้าเอ๋
เอายังเห็นหนู โอ้โห
น้ำมันไม่ลงเลย
เบอร์มันชื้นแล้วเป็นอย่างนี้เนี่ย ใส่ไปเลย
มันจะได้เรื่องไหมเนี่ย มีไหมกิบอ่ะ
นี่นี่เอาคลิปนี้ได้พี่ของพี่สายรัดอ่ะ
นะ
ตะกิ๊บมา
อันเนี้ยมันไม่กลม
ไอ้ข้างบนมันจะเป็นทางหนู
ถ้าจริงๆแล้วอันนี้มันไม่กลมแล้วรัดมันคอยจะรั่ว
ไม่น่าทำไม่รัด
ไม่หลุดหรอมั้ง
ไม่รู้แล้วไม่รู้แล้วข้างบนไม่รู้ โอ้โหคิดแล้วมาอยู่ล่างก็โดนเหมือนกันนะอย่างหนูลองหมุนได้มันหมุนได้นะ
ได้
เดี๋ยวแป๊บนึง
ขึ้นบนได้เลย
เอาไปฝั่งอย่างเงี้ยนะไว้ข้างในนะ
โอ้ฝั่งไหนก็เล็งไม่ได้อีก
ได้ไหมได้
โอ้ไม่ได้เฟิร์ส
คือ
เดี๋ยว
ตั้ง
ไม่ไม่ฝืดนะ
เดี๋ยวไปคิด ตั้งสูตรไว้
ตั้งให้มันฝืด
ติดปะ โอ้ยนานเก่าดีกว่าไหมทางหนู
ติดนะพี่
ติด เดี๋ยวก็แตก
อืม
เนาะ
เอาพลิกไว้มันเดิม
เดี๋ยว
ไม่น่าถอดเลยเนาะ
อืม
ไม่น่า
ไม่ถอดก็ทำไมยังหนู
เอา เขาก็จัดให้ตามคำขอไง
อ่า อ่าแล้วมันจะหมุนยังไงยังไงนะ
ได้ตัดให้สั้นลงดึงให้แนบทำไมหมุนไม่ได้
เอออ่าอ่าอ่า
อย่างนี้ก็ได้พี่
อ่า
มา
จัดไป
จัดให้
นั่นน่ะ
โอ้โหสะดุดแล้วมั้งช่างหนู น้ำมันไม่เต็มหลอดอ่ะ
แถว แถวบ้านผมเขาเรียกมือหมุนนะบอกไอ้น็อตเอามือหมุนมันอะไรว่ามือหมุนมือหมุน แล้วก็แหนแหนมือหมุน
ต่อต่อทำการหมุน ขวัญขาวนะคันนี้ ผมก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน ผมผมไม่ขาวนะไม่มีควันขาวเลย จ้างสมคิดมันทำไงไม่รู้
แอบไม้
นี่แหละกินเนี่ย เฮ้ยเอาเรื่องเนอะ
อ่ะ
เอาเรื่องอ่ะ
โอ้
<laughs>
โอ้
เจ้าของลองดิ
ตามเลยครับ ยังกลัว
เล่นได้เล่นได้ ไม่ต้องกลัว
วิ่งวิ่งขึ้นอย่างเดียวเลยแค่ ไม่ได้เป็นแค่ แค่เอามันแค่ด้วยวะ รอบมันก็เดินเลย
รอบรอบต้องเยอะกว่าเดิมมหาศาลอยู่แล้วไม่ต้องกลัว
แม่งหนาวเลยเครื่องนี้
หนาวเลย ยังไงเราอยู่ทีมเดียวกันเราไม่เจอกันอยู่แล้ว
จ้าเอ๋จ้าเอ๋เอาเจอกัน
เสียงวาล์วจะดังเหรอไม่ต้องไปกดอะไรเพราะว่าเราตั้งวาล์วอ่ะ ปกติวาล์วไม่ได้ ครับ
พี่สั่งไม่ลองให้เร่งสุดๆไปเลย
กลัวดิ เดี๋ยวแคลกของวานนี่
กลัวเหมือนกันเจ้าเจ้าของยังกลัวเฮ้ยแต่แต่เร่งตัวเปล่าดีหรอก
โอ้ยมันขึ้นนะเนี่ยมันขึ้นเรื่อยเลยนะมันแค่
ขึ้นนะเนี่ยขึ้นเรื่อยนะเนี่ย
มันไม่ตัดเลยเนี่ย
มันไม่ตัดเลยเด้อ
จะพีชีพไหมเนี่ย
กลัวดิ
กลัวจะพีชีพไปเลย
เอาไปลองเลย
เอ้า
เอา
แต่ว่าถึงเลขถ้าเลขตัวเปล่านี่มันไม่ค่อยทำอะไรกับตัวตอนย่ำใช่ไหม
อ่ะ โอ้โหตัวเปล่าเสียงมากเลยรถมีแคมเนี่ย
ตัวเปล่าเนี่ยเสี่ยงมากเลย
แต่พูดถึงถ้าย่ำนะย่ำได้อยู่
ถ้าย่ำมาอัดใช่
โอ้ยแต่ย่ำเถอะอัดเถอะ
อัดไปเถอะย่ำอ่ะ
ครับ
เพราะว่าเครื่องมันไม่ได้รั่วเหมือนเร่ง
เพราะว่ามันมันจะไม่ขึ้นขนาดนี้หรอกเวลาเราย่ำอ่ะ
อืม
มึงแล้วมึงย่ำเร่งขนาดนี้มันก็เรื่องของมึงอะ
โอ้ถ้าย่ำเร่งในขนาดนี้คงไม่มีใครวิ่งได้หรอก
<laughs> โอ้นี่ก็เยอะนะเนี่ย
คนเนี้ยตบหัวหมด
เสียงขึ้นเยอะนะเนี่ย
เออเสียงขึ้นดีนะเฮ้ยก็เราก็บอกเฮ้ยแคมตัวนี้โอเคเลยนะเนี่ย มาได้ยินเสียงตอนติดทีแรกเออเฮ้ยได้ว่ะ
ได้แกแล้วแกอ่ะ
ไม่ได้ว่ะ
<laughs> แกไม่ได้แก
ไม่ฟังเลยเครื่องตัวนู้นนะไม่เคย
เออไม่ฟัง
ไม่
ฟังเลย
เลย
ได้อะเสียงไม่ได้อย่างเงี้ย
อ่ะ
เสียงไม่แน่นเหมือนกัน
ไหนลองดิลองสตาร์ทฟังนี่ตัวนู้นไม่เคยฟังเลยเนี่ย
เออ อ่ะ โอเคนะครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ
ฝากช่องรถซิ่งไปทำกินไว้ด้วยนะครับ
อ่าแล้วฝากช่องคนโคกแล้วก็ฝากช่องสายธรรมากินด้วยนะครับ <laughs> ฝากกดติดตามด้วยนะครับอ่าสวัสดีครับ